สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะมา ชวนคุณผู้ชม ตำน้ำพริก ระกำนะคะหน้านี้จะเป็นหน้าที่ มีระกำนะนี่ระกำ นะคะระกำ ลูกมันอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าก็พอมีเนื้อนะระกำเนี่ย ก่อนก่อนอื่นที่จะตำน้ำพริกเนี่ยจะสอนแกะระกำก่อนนะคะ ระกำนี่ต้องแกะทางตูดนะนี่นี่อันนี้คือหัวมันใช่ไหมแกะทางตูดแกะทำไมถึงต้องแกะทางตูด เพราะว่ามันจะไล่เป็นแนวอ่ะคือเหมือนมัน เขาเรียกอะไรถ้าแกะทางข้างหน้ามันจะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน อันนี้เราแกะไปมันจะไล่ออกไปเลยเนี่ยมันจะออกไปเป็นพวงง่ายมากเนี่ยมันจะออกอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราแกะอีกด้านหนึ่งอะมันจะออกทีละหน่อยละหน่อยแล้วจะทำให้ช้าก็เจ็บมือด้วย นะได้ละกำแล้วเราแกะละกำเสร็จนะคะฝาน ฝานละกำเป็นชิ้นๆนะ นี่ฝานอย่างนี้ นะ ฝานเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็ฝานให้ได้พอประมาณ วันนี้จะตำแค่นิดเดียวเองจะใช้กะปิแค่ ช้อนเดียวแหละเพราะว่าตำกินแค่สองคนกับสามี เราก็จะกินไม่เยอะเนาะพอดีได้พริก พริกสดเนี่ยพริกขี้หนูเลยแหละวันนี้ได้พริกขี้หนูสดมา ดีมาก เนี่ยพริกชาวบ้าน ของเราปลูกเหมือนกันแต่ยังยังไม่ออกเม็ดอันนี้สวย เม็ดเล็กๆเผ็ดมาก อันนี้เผ็ดสะเดิดเลยล่ะ สวยมากเลยนะคะพริกแดง ส่วนเราตำน้ำพริกกินกับอะไรกินกับผักนี่ไง แตงกวา วันนี้เข้าไปในสวนไปเก็บแตงกวามาปลูกไว้เองในสวนทุเรียน เอาละค่ะเราก็เตรียมเนาะก็จะมีเครื่องก็จะมี กระเทียม พริก ระกำ แล้วก็อันนี้ เรียกว่าน้ำตาลแต่เป็น น้ำตาลมะพร้าว คราวที่แล้วไปบ้านราชบุรีขากลับมาก็เลยแวะซื้อเนาะแถวนครปฐมก็เขาบอกว่ามะพร้าวแท้นะ เราก็ดูไม่เป็นหรอกแท้ก็คือแท้ <laughs> ยังไงเราก็กินอยู่แล้วไงอ่ะกะปิอันนี้เป็นกะปิเกาะช้าง ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วละลูกศิษย์ให้มาจากเกาะช้าง ก็นี่นะคะกะปิประมาณช้อนหนึ่งใส่ลงไป ช้อนหนึ่งยังไม่เต็มดีเนาะอีกนิดนึง กะปิช้อนหนึ่งนะ กระเทียมก็ ไม่ต้องแกะแบบขาวหมดเลยเพราะแกะกระเทียมขาวหมดเลยเนี่ยความหอมจะลดลงเพราะว่ามันหอมที่เปลือกกระเทียมนะคะก็จะอยู่ประมาณกำมือนึง ไม่ได้มีสูตรแบบนั่นหรอกนะทำแบบบ้านๆเราประมาณกำมือนึงเนี่ยกำอย่างนี้เลยนะใส่ลงไป แล้วก็ ตำ กะปิกับกระเทียมก่อน เพื่อให้กระเทียมเนี่ยไปดับกลิ่นกะปิ มันจะหอมกลิ่นกระเทียมนะคะ กลิ่นกะปิก็จะลดน้อยลง บางคนกินกะปิไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ ก็ ก็ใช้วิธีเอากระเทียมดับกลิ่น แต่อย่าให้เยอะเกินไปเพราะเยอะเกินไปกลิ่นกระเทียมมันก็จะนำ อันนี้กำลังดีหอม พอตำกระเทียมแหลกนะคะ อืมหอมชื่นใจ ทีนี้ก็ เอาพริกใส่ค่ะ ใส่พริกลงไป พริกที่เตรียมไว้ก็แล้วแต่เราจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะแต่วันนี้อยากกินเผ็ดๆก็เอาสักนิดนึงช้อนนึงอะค่ะ ตำลงไป หอมมาก หอมหอม เสร็จปั๊บ ตำน้ำพริกเอตำพริกก็ไม่ต้องแหลกมากอะนะเอาพอบุๆให้เห็นพริกอยู่อย่าแหลกเยอะ ก็ใส่ ระกำลงไปแทนมะนาวนะคะคุณผู้ฟังเออคุณผู้ชม ปกติก็จะใช้มะนาวเนาะ แล้วมันจะมีเทคนิคอะ ว่า ทำไมเรายังไม่ใส่น้ำตาล ต้องใส่ส้มก่อนถ้าใส่น้ำตาลลงไปก่อนเนี่ยกะปิมันจะดำ นะ อันนี้เทคนิคนิดหน่อยที่คุณแม่สามี สอนมาอันนี้จะดูน้อยไปนิดนึงเติมไปอีกนิดนึงเพราะว่าระกำดูจะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เนาะมันจะอ่อนๆก็จะไม่ค่อยเปรี้ยว แล้วก็ปรุงรสอ่ะเนาะเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน หวานไม่ต้องนำก็ให้ทุกอย่างพอดีพอดีกันอะเค็ม รสกลมกล่อมอะ แต่ว่าวันนี้ใช้ น้ำตาล มะพร้าวเนี่ย ใช้ประมาณครึ่ง ครึ่งก้อน ก้อนเล็กๆมันจะเป็นก้อนถ้วยขนมอะไรอ่ะเนาะเราก็ ใช้ครึ่งก้อนพอ เดี๋ยวค่อยใส่เอา ส้มใส่ให้เรียบร้อยก่อนคือทำให้กะปิมีสีสวยก่อนนะคะ จากนั้นเนาะตำระกำพอให้ ออกรสเปรี้ยว ก็เอา น้ำตาลใส่ลงไปแล้วก็ตำ อันเนี้ยจะทำให้กะปิอ่ะสีออกแดงสวย แต่ถ้าเราใส่น้ำตาลก่อนพอตำกะปิตำ กระเทียมพริกเสร็จเอาน้ำตาลใส่ลงไปกะปิจะดำทันทีเลยใส่ส้มทีหลังก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะตำน้ำพริกกะปิมะนาวก็เหมือนกันนะคะตำแบบนี้เลย แหม ค่ะ สีสวยนะคุณผู้ชม ให้ดู นี่ค่ะ สีจะเหลืองๆแบบนี้ อ่า แล้วก็จะลองชิม อ่า ถ้า ถามว่าต้องใส่อะไรไหม ชูรสชูรสอะไรไม่ต้องใส่นะคะ ตำน้ำพริกกะปิไม่ต้องใส่ชูรสค่ะ ใส่ไปมันจะกร่อย ไม่อร่อยอ่ะ แค่นี้มันอร่อยแล้วค่ะ ถ้ากลัวว่ากะปิมันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เนี่ย เราก็เหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง ให้มันไปกลมกล่อม แล้วก็ถ้า ใครชอบ กินน้ำพริกกะปิที่แบบเป็นน้ำน้ำไม่ค่อยแห้งอะนะ ก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปได้ค่ะ ปรุงรสให้ดีใส่น้ำต้มสุกลงไปน้ำต้มสุกก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ไปทำให้รสชาติอ่อนลงอะนะคะ นะอันนี้น้ำต้มสุกใส่ลงไปนิดนึง ก็จะได้น้ำพริก ที่มีน้ำเหลวๆน้ำพริกระกำที่มีน้ำเหลวๆหน่อยๆนะคนคนกรุงเทพชอบแต่คนบ้านนอกก็ชอบกิน แบบเป็นก้อนๆเนาะสมัย ปู่ย่าตายายพ่อแม่สอนมาก็ทำเป็นก้อนๆนั่นแหละไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่หรอกนี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะกวาด ชิมหน่อยเนาะ โอ้โหสุดยอด อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมดีเลย แค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมคะ ง่ายง่ายเนาะตำน้ำพริกระกำกินกับผักเดี๋ยวมีชะอม ชะอมเก็บมาจากต้นที่สวนเหมือนกันปลูกไว้ เอ่อผักเนี่ยเราจะไม่ซื้อ ยกเว้นพริกที่ต้องซื้อเพราะว่า ยังไม่โต พริกที่สวนยังเพิ่งปลูกลงไป นะคะก็จะอร่อยที่สุด นะมื้อเย็นเย็นนี้ เนี่ยค่ะขนาดนี้นะคะได้ตั้งเยอะแน่ ดูสิกะปิแค่ ช้อนเดียวเอง นะคะ อันนี้นะ ย่าเต่าชอบแบบนี้เลย เพราะอะไรเพราะว่า พ่อแม่เคยสอนมากินน้ำพริกกะปิไม่ค่อยเหลวหรอก แล้วเราโบราณเราจะใช้เอาผักแล้วก็มาจิ้มเอาเนาะเดี๋ยว แปรงจริงๆไม่ต้องล้างก็ได้นะแต่มันไม่มีสารเคมีแต่ว่าอาจจะมีไข่พยาธิหน่อย <laughs> ลองลองดูนะ จิ้มอย่างนี้เลยเนี่ย อืม อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะต้องกินข้าวแล้ว อืม กรอบไหม <laughs> ตัวเต่าเองอ่ะ ชอบ กินน้ำพริกกะปิแต่ว่าไม่ใส่เยอะไงคือจิ้มน้อยๆแค่เนี้ย อืม อร่อย มื้อนี้ ไม่ต้องมีอะไรแล้วก็ได้ น้ำพริกกะปิอย่างเดียว เพราะว่าเรากินข้าวเย็นก็กินไม่เยอะอยู่แล้ว นะคะ เทปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเทปหน้าทำอะไรกินแล้วก็จะมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ